ครับสำหรับท่านที่ต้องการปลูกทุเรียนนะครับ ในพื้นพื้นที่เขตภาคอีสานนะครับ ตอนนี้พี่จ่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองสวง เดี๋ยวมาดูความแตกต่างเรื่อยๆนะครับพี่จ่าเห็น ทดลองมาเป็น เกือบเกือบครึ่งเดือนนะครับ มันแตกต่างจริงๆ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายคลิปนะ <laughs> ครับวันนี้พี่จ่าจะมาทำ เกษตรนะครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับพี่จ่าได้ทดลองใช้ถ่านเศษถ่านเหล่านี้นะครับ กับทุเรียนต้น หนึ่งต้น ใส่ในปริมาณเยอะกับอีกหนึ่งต้นใส่ในปริมาณน้อยนะครับพี่จ่าใช้หนึ่งกระป๋อง ข้อสังเกตที่ การเปลี่ยนแปลงของทุเรียนนะครับ ต้นที่ใส่ถ่านค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งหนึ่งกระป๋องนะฮะ แตกกิ่งแตกยอดดีมากนะครับ แล้วก็ดูดูจากการเปลี่ยนแปลงถือว่า แตกต่างกับชุดเดียวกันที่เอามานะครับนี่จ่าก็เลย เริ่มดำเนินการในการที่จะเอาเศษถ่าน เหล่านี้นะครับ ไป โรยบริเวณโคนต้นนะครับ หรือรอบโคนต้นของทุเรียน ที่จะเอามาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นหมอนทองเอ่อเขาไม่ได้เรียกว่าพันธุ์ภูเขาไฟนะครับ ที่เขาเรียกภูเขาไฟเพราะว่ามันไปปลูกในเขตที่ เป็นพื้นหินภูเขาไฟนะครับจ่าก็ได้จำลองเหมือนกันใช้กองหินขึ้นมานะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นน้ำหนึ่งนะครับ ซื้อมาต้นละห้าร้อยบาท แล้วก็จะเริ่มขยายไซส์เล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ทำเป็นรุ่นไปนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำพิจารณานะครับ ท่านต้องมีความเขาเรียกอะไรใจรักก่อน ความขยันความอดทนนะครับ รู้จักรอคอย ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปลูกแล้วมันจะ เป็นผลผลิตเลยนะครับ ไม่ใช่ต้องรู้จักรอคอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เศษถ่านที่พี่จ่าได้มาหนึ่งเป็นถ่าน ที่ได้จาก เศษเชื้อเพลิงนะครับ เศษเชื้อเพลิงที่เราเผาถ่าน แล้วก็เศษถ่านในเตาด้วยมาผสมกันก็จะเป็นถ่านชาโคด้วย แล้วก็เป็นเศษถ่านธรรมดาด้วยนะครับ จ่าก็ใส่โรยรอบบริเวณโคน ของต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่ สักสองสามพั่ว ใส่กระจายไปเลยนะครับ ให้มันซึมลงไป มันสามารถปรับสภาพดินได้นะครับ อยากไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ภาษาเกษตร ใส่ผักหวานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโรยให้ทั่วเลย นี่ ปรับ สภาพดินนะครับ ผักหวานก็ชอบซะด้วยสิ มีทั้งตะไคร้ ทั้งอะไรด้วยนะครับ บริเวณโคนใส่เยอะหน่อย เดี๋ยวมาดูความแตกต่างเรื่อยๆนะครับพี่จ่าเห็น ทดลองมาเป็น เกือบเกือบครึ่งเดือนนะครับ มันแตกต่างจริงๆ แล้วก็มีการรดน้ำ ทุกเช้านะครับวันไหนที่อากาศร้อนๆก็ รดนานหน่อย ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้น ช่วงเย็นก็ยังไม่ไม่เน้นเพราะว่าดินพี่จ่าชื้นอยู่ช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้รด ให้ฝนมาตกมาใส่เองนะครับ ทุเรียนนี้จะเป็นรุ่นน้ำหนึ่งนะครับเกรดน้ำหนึ่งโอ้มีมดแดงด้วย จะลองเขี่ยๆไป เดี๋ยวถังกล่องเนี้ยใส่ให้หมดเลยนะครับพี่จ่าปลูกอยู่สิบต้นก็จะใช้มัน อ่าสิบกล่อง เพราะพี่จ่ามีการเผาถ่านอยู่แล้วนะครับไม่หวง ของมันเยอะ นี่ คุมหน้า ไปเลย เผื่อมันไหลลงไปหาตะไคร้ด้วยนะครับ ไม่ต้องคลุก คลุกดินนะฮะไม่ต้องคลุกดินปล่อยอย่างนี้เลย อ่ามีหญ้าด้วย เสียบลงไป หญ้าพี่จ่าก็ปลูกเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานนะครับ ไว้ดึงความชื้นด้วย แค่นี้ นะครับ เดี๋ยวพี่จ่าพาไปดูต้นที่ มันทดลองนะครับทดลองใช้ ถ่านนะครับใช้ถ่าน แล้วมัน แตกยอดดีพวกมะนาวเหมือนกันนะครับมะนาวก็จะใช้ ถ่านทั้งหมดค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรื่องเตาพี่จ๋าก็ให้น้องทีมงานทำนะครับ เดี๋ยวไปดู นี่ฮะ ต้นนี้ที่ทดลองนะครับทดลองใส่ต้นแรก แล้วก็มีการ เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยคือแตกยอด แตกใบ ออกมาดีมากครับดีกว่าต้นอื่นๆที่พี่จ๋าไม่ได้ใส่นะครับ นี่ ทีนี้ก็จะเอาถ่านโรย ด้านหน้าดินทั้งหมดด้านบนนะครับ ต้นตะไคร้พี่จ๋าก็ปลูกไว้นะฮะปลูกไว้ทำพันธุ์ นี่ ตอนนี้กำลังลงแปลงตะไคร้แปลงใหญ่เลยนะครับ เพื่อ อผลิต วัตถุดิบจำหน่ายให้กับ บริษัทโรงงานที่เขาทำพวกเครื่องแกงแล้วก็ทำพวกเครื่องแกงสำเร็จรูปนะครับ แบบชนิดผง นี่ ครับสำหรับท่านที่ต้องการปลูกทุเรียนนะครับในพื้นที่เขตภาคอีสานนะครับตอนนี้พี่จ่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองสวง ซึ่งพี่จ่าก่อนที่จะปลูกเนี่ยได้ศึกษาจากผู้รู้นะผู้มีประสบการณ์แล้วไปถามคนที่ปลูกนะครับก็เอาความรู้ต่างๆจากหลายท่านซึ่งค่อนข้างแตกต่างกันนะครับพี่จ่าเลยจับประเด็นแล้วก็เอามารวมกันแล้วแยกวิเคราะห์เอาว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยหลักการในการปลูกทุเรียนมันก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่หลายท่านซื้อไปปลูกนะครับแล้วต้นทุเรียนไม่รอดใช่ไหมฮะ ปัจจัยหลักหนึ่งการปลูกทุเรียนควรจะให้สูงจากพื้นดินนะครับอย่างน้อยๆห้าสิบเซน สามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับระยะมาตรฐานของมันนะฮะเพื่อไม่ให้รากเนี่ยนะครับไปอยู่ระดับต่ำกว่าพื้นดินพื้นปกตินะครับซึ่งจะทำให้เกิดน้ำขังแล้วเกิดรากเน่านะครับและก็ ลักษณะกองดินเนี่ยให้จะเป็นทรายหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวพี่จ่าจะทดลองปลูกกับทรายด้วยนะครับแต่ว่าต้องกองดินขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ราก เน่านะครับ ทีนี้ ตัวเนี้ยที่เป็นหินเนี่ยพี่จ่าได้มาจาก ท้องนาที่เขาขุดลอกลอกบ่อลอกไอ้ลอกนานะครับแล้วก็มาเจอหินชั้นหินเขาก็เอามากองไว้หนึ่งคันรถจริงๆแล้วเนี่ยกองนี้สามารถแบ่งได้เป็น ห้าหก กองเลยก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องสูงมากเพียงแค่ให้มันพ้นระดับน้ำเท่านั้นเองก็จะทำให้ต้นทุเรียนรอดได้แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับกิ่งที่พี่จ่าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกิ่งกระโดงกระโดงก็คือมันมีกิ่งที่แตกออกรอบตัวรอบด้านนะครับแต่ถ้าเป็นกิ่งกิ่งด้านเดียวหรือด้านข้างเนี่ยอันนั้นไม่แนะนำให้ปลูกนะครับให้ปลูกกิ่งกระโดงดีกว่านะครับสำหรับต้นอื่นๆเนี่ยก็เป็นกิ่งกระโดงหมดแต่ที่พี่จ่าขนย้ายมาช่วงนั้นเป็นหน้าร้อนร้อนจัดนะครับกระบะก็ไม่มีหลังคา เพียงแค่หุ้มคุมสแลนบางๆมาแล้วก็มีใบมีรอยไหม้นะครับมีรอยไหม้บางต้นที่อยู่ชั้นบนสุดเนี่ยถึงกับร่วง แทบไม่รอดนะครับพี่จ่าก็ปั้นฟื้นมาแล้วฟื้นได้แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆพวกทุเรียนเนี่ยบางคนจะหวงหวงหวงกิ่งนะครับแต่พอมันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราต้องการจะเลี้ยงทรงพุ่มให้เตี้ยก็ตัดข้างบนนะเพื่อให้แตกออกข้างนะครับดังนั้นการให้แสงก็มีผล ในระยะแรกที่พี่จ่ามาเนี่ยช่วงนั้นร้อนจัดนะพี่จ่าได้กางสแลนนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกางให้เขา ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงแดดจะร้อนจัดมากช่วงนี้นะครับแต่ตอนนี้คืออากาศมันครึ้มนะครับพี่จ่าถ้าเกิดคุมต่อมันจะทำให้การบิดตัวหรือการยืดตัวหาแสงเนี่ยมันจะพยายามหาแสงนะครับมันจะไม่สวยก็เลยต้องเอาออกทีนี้ว่าเขาเริ่มแตกยอดแตก ใบอ่อนมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาปรับสภาพอากาศแล้วก็สภาพตัวเขาเองเข้ากับบรรยากาศได้แล้วก็ถือว่ามีโอกาสรอดสูงจริงๆแล้ว มั่นใจนะครับว่าทุเรียนต้องรอดเนื่องจากว่าหนึ่งความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่พี่จ่าเห็นจากประสบการณ์ที่ทำเกษตรมาเกือบยี่สิบปีนะครับคือปลูกอย่างอื่นมายกเว้นทุเรียนนะครับเคยไปปลูกที่เชียงรายแต่ขาดความเข้าใจปลูกกับพื้นเรียบธรรมดานี่แหละฮะ ยี่สิบต้น เหลืออยู่สองต้น <laughs> ทุเรียนพันธุ์ลับแลนะครับซึ่ง พี่จ่าก็ไม่ได้อยู่เนาะไปช่วงสงกรานต์ก็ไปปลูกทิ้งไว้ให้คนเฒ่าคนแก่ดูแลเขาก็ดูแลไม่เป็นทีนี้ว่ามาอยู่ตรงเนี้ยพี่จ่าอยู่ดูแลเขาเองนะครับแล้วก็มีระบบน้ำ ค่อนข้างครบวงจรนะครับการให้ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ปรับสภาพดินหรือว่าปรับสภาพอาหารเขาเนี่ยด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับจะไม่ใช้เคมียกเว้นกรณีที่ เกิดมีโรคอะไรต่างๆเราอาจจะต้องใช้เคมีบ้างในอนาคตเพราะว่าตัวนี้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับทุเรียนนะครับเพราะว่าเขาเป็นพืชที่ห่วงราก <laughs> แล้วก็ ใจเสาะนะครับใจเสาะแต่ถ้าเกิด ดูแลสิ่งรอบบริเวณของเขาดีๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรซึ่งปีแรกเนี่ยต้องให้น้ำทุกวันนะทุกวันนะเน้นทุกวันนะครับฝนตกก็ปล่อยเข้าไปแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงระยะแรกหนึ่งปีแรกเนี่ยน้ำอย่าให้ขาดแล้วก็ปีที่สองค่อยเว้นระยะการลดแล้วก็มีการขยับตัวสปริงเกอร์เนี่ยให้ห่างออกไปไม่ให้โดนคนนะครับให้โดนให้ปลายน้ำเนี่ยลงบริเวณ ชายปลายพุ่มนะครับบริเวณปลายพุ่มเท่านั้นเองแล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆจนกว่าเขาพุ่มเขาจะแตกกว้างออกไปแล้วก็ให้น้ำมาลงบริเวณกลางๆพุ่มพอนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝาก ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงพี่จ่าจะลงคลิปทุเรียนอัปเดตให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ